เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man นะครับ The Justice นั่นเองนะครับผมเป็นเกม One Punch Man ใหม่ล่าสุด ที่เรียกได้ว่าภาพสวยที่สุดยุค สองพันยี่สิบสอง นี้เลยนะครับแต่ว่าเขาทำการเปิดเป็น closed beta อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าเปิดให้เล่นทดสอบเซิร์ฟถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับแล้วก็ยังเป็นเซิร์ฟเกาหลีอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามนะว่าจะทำการขยายเซิร์ฟขยายภูมิภาคตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะมานั่งอัปเดตให้เป็นรอบๆนะครับก็กด Subscribe กดติดตามเพจรอกันไว้ด้วยนะครับเผื่อจะได้แจ้งข่าวสารนะครับเนี่ย ดูงานภาพดูอะไรนะครับอย่างสวยนะผมบอกเลยมาครับโอ้โหพิโกโร่ม่วงนะครับ <laughs> พิโกโร่ม่วงมาก่อนเลยนะครับนี่ดูงานภาพนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนให้ทดสอบในการเล่นนะครับก็คือเป็นเหมือนช่วงสอนเล่นนั่นแหละให้เราลองกดใส่ skill อะไรต่างๆนานานะครับเนี่ยเราลองกดดูครับปึ๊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 บนี่ครับเหวี่ยงค้อนนะโอ้โหเป็นเทพเจ้าทอเลยนะครับมา ไรเดอร์ลูกพ่อมาชาร์จอ๋อเป็น buff นะครับเป็น buff โอเค แม็ก นี่ลูกเตะนะครับสลาตันโคโนฮะอย่างเดือดนะครับดู เนี่ยครับส่วนลำดับการออก skill ก่อนหลังนะครับเราสามารถดูได้ทางซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะโอ้โหแต่ว่า โอ้โหปิโกโลม่วงครับใส่ skill ทีเดียวตายหมดเลย เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนช่วงฝึกสอนการเล่นนะครับในช่วงแรกๆนะก็จะมีเนื้อเรื่องนะฮะเราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับ วันพั้นแมนมาแล้วนะครับโดยเนื้อเรื่องเนี่ย จะเหมือนไอตัว The Strongest เลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนภาพเป็น สาม ดี เท่านั้นเองแล้วก็เพิ่มความสมจริงภาพสวยขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนมุมมองกล้อง แต่ว่าเนื้อเรื่องเริ่มต้นเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมถ้าสังเกตดีๆนะฮะ วาตาชิวา เนี่ยครับซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ลำดับนะครับการออก skill ก่อนหลังนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมกดใส่ skill ก่อนเลยแล้วกัน หมัดเคลี้ยงควายครับดูครับเปี้ยงโอ้ยทีเดียวร่วงนะครับ นี่โอ้โหพลังหมัดของไอ้หัวเมง ยังเดือด <laughs> โอ้เห็นภาพแล้วน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับนี่วันพั้นแมนมันต้องอย่างนี้นะครับน่าเล่นเลยอย่างเงี้ย อ่ะมาถึงก็ทำการอัญเชิญกันสักนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น rate การันตีล็อกอะ รอดูนะน่าจะได้ตัวเหมือนกันทุกคนนะครับ มาโอ้โหนี่การสุ่มก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเป็นออกแนวเหมือนภาพแบบยุคแปดสิบน่ะ ไอ้พวกแนวสไตล์นี้นะฮะ มาครับเปี้ยงจีนอสนะไงว่าและตัวแจก โอ้โหแต่เท่จัดเลยนะครับดู งานภาพถือว่าใช้ได้เลยอ่ะอ่าเดี๋ยวลงด่านเบื้องต้นให้ดูสักนิดนึงนะครับมา กดใส่ skill นะครับปุ๊บโอ้โหขว้างจักรยานโหดเกินมาครับจีนอสจีนอส ใส่ Tornado Dance อย่างเดือดครับ ส่วนขวามือเนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเหมือนเอ่อหลอดพลังงานในการใช้ ulti หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะเดี๋ยวต้องไปทำการแปลอีกหนึ่งทีนะครับเพราะว่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจจริงๆหรือว่าอาจจะเป็น ulti นั่นแหละดู เวลากดนะครับปุ๊บ อ่าน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็น ulti แล้วแหละเพราะว่ามีฉาก cutscene ที่แบบว่าค่อนข้างเด่นชัดอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นหลอดพลังงานสำหรับใช้ ulti ในทีมนะครับกดปุ๊บแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวไหนใช้ ulti นะอ่าถือว่าระบบเกมทำได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเกมนี้ อ่าหลังจากที่เราได้ทำการเล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบคร่าวๆให้นะครับระบบโดยรวม interface ต่างๆนะครับเริ่มจากซ้ายมือสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก battle นะครับลงด่านนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นในหมวดของพวกลงด่านฝึกตัวละครนู่นนี่นั่นนะครับบทเนื้อเรื่องนะครับยากง่ายตอนนี้ผมก็อยู่ที่บทที่ห้าแล้วนะครับแต่ว่าระบบก็ยังเปิดไม่หมดเลยนะแล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสุ่มกาชานะครับนี่ตู้ตัวละครนะครับก็ต้องบอกว่าตัวละครก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวไว้ให้เราค่อยมาสุ่มกันแบบจัดเต็มในคลิปหน้าๆนะครับผมอ่ะส่วนอันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะครับน่าจะเป็นตู้การันตีหรือเปล่าแล้วก็จะมีพวกเศษตัวละครเนี่ยครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่าเป็นลูกไฟนะครับสามารถใช้แลกเศษตัวละครได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสามารถแลกได้แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูระบบเกมสักนิดนึงนะครับว่าควรจะแลกตัวไหนอะไรยังไงบ้างดี เท่าที่ดูโดยรวมนะครับผมยังหาตรงในส่วนของพวก rate การันตีไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าเกมนี้มี rate การันตีให้หรือเปล่านะ <laughs> หรือว่า rate สุ่มกาชาเนี่ยจะมีให้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับนี่ที่เป็นรูปตรงลิฟต์ห้องแลบตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นโหมดพวกลง dungeon ต่างๆนานาเลยนะครับที่มีเยอะแยะไปหมดเลยนะสามารถเข้ามาลงได้แล้วก็ยังเหลืออีกหลายอันที่ยังไม่ปลดนะครับรวมถึงพวกอาจจะมี พี วี พี ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของขวาล่างนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นโหมดพวกกระเป๋าก็คือของที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับใช้เก็บไอเทมต่างๆร้านค้าร้านค้าเนี่ยก็จะมีทั้งร้านค้าเพชรเติมเงินของทั่วไปนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขายังเปิดเป็นทดสอบเซิร์ฟอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดแบบเต็มระบบจริงๆก็เลยอาจจะยังดูยังไม่ค่อยลื่นไหลเท่าที่ควรนะครับนี่ส่วนอันนี้เนี่ยอันนี้นี่นี่ที่เป็นรูปเหมือนคล้ายๆรูบิกนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดทีมตัวละครนะครับซึ่งตัวละครเราเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหมดหกตัวนะครับในทีมของเรานะครับผมนี่ก็สามารถจัดวางได้เลยแล้วก็อันต่อมานะครับคลิกเข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับทั้งหมดเลยที่เรามีและไม่มีนะครับก็สามารถกดเข้ามาลองดูได้นะครับรายละเอียดของพวก skill ต่างๆนะครับนี่ พวกทัตซึมากินู่นนี่นั่นนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนินจาหน้ากากหวานนะครับโอ้โห เท่จัดนะครับอยากได้เลยนะครับเอาจริงๆ <laughs> อ่าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราคลิกเข้ามาในตัวละครนะครับขวามือเนี่ยก็จะเป็นการอัพตัวละครอย่างอันแรกเนี่ยก็เป็นการอัพเลเวลนะครับนี่ผมกดอัพเลเวลเลยนะอันที่สองก็เป็นปลด limit level ตัวละครอันที่สามเพิ่มดาวนะครับส่วนอันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรด skill ต่างๆนานาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในการอัพตัวละครนี่โอ้โหไรเดอร์นี่เฟี้ยวจัดๆเลยนะครับขี่จักรยานดูดิสามารถหมุนได้ด้วยนะครับเท่เลยแหละดูเฟี้ยวจัดเลยนะครับจีนอสยังเท่นะครับพอเป็นภาพแบบ สาม ดี นะครับก็ถือว่า เกมนี้ตอบโจทย์ใช้ได้เลยนะครับผมแนะนำเลยยังไงก็ต้องเล่นนะครับส่วนอันขวามือนะครับอันต่อมาที่เป็นรูปอพาร์ตเมนต์คลิกเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนห้องของรางวัลนะเป็นห้องออกกำลังกายถ้าเปรียบเหมือนไอ้ The Strongest ก็เหมือนไอ้ห้องที่ไว้รับพวกคะแนนความนิยมอะไรพวกนั้นนะครับนี่ก็ได้เป็นเหรียญหัวใจกับไอ้การ์ดนี้มานะครับเป็นการ์ดรูปหมัดวันพันแมนก็เดี๋ยวต้องมารอดูระบบลึกๆนะครับว่าจะใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายขวามือนะครับที่เป็นรูปสมุดคลิกเข้ามาปุ๊บตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก quest รายวันต่างๆนะครับที่เราสามารถดูได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาให้ทำอะไรบ้างแล้วก็ดูของแจกได้นะครับมีแจกเพชรแจก อี เอ็กซ์ พี นู่นนี่นั่นนะครับที่เราควรจะต้องทำนะครับให้หมดนะแล้วก็ขวากลางๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวก quest ต่างๆนะครับที่พอเราคลิกเข้ามาปุ๊บอ่ะอย่างสมมติผมคลิกอันนี้เห็นไหม quest ไหนที่ผ่านแล้วนะครับก็จะได้รางวัล quest ไหนที่ยังไม่ผ่านก็จะพาเราไปที่เนื้อเรื่องของ quest นั้นๆนะครับประมาณนี้ส่วนขวาบนก็ปกติเลยนะครับการเติมสะสมวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามหรือว่าพวกเช็คอินรายวันต่างๆเนี่ยครับเราสามารถเข้ามากดรับได้เลยนะครับนี่โอ้โหได้แม็กสายฟ้ามาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็วันที่สองอ่าวันที่สองยังนะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดวันนี้วันแรก <laughs> เหมือนรีบอะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะผมเมื่อเห็นอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นึกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าต้องไปลองแปลเอานะครับเนี่ยแล้วการต่อมาพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกกิจกรรมเติมเงิน login นู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับก็ประมาณนี้แหละแล้วก็หน้านี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวละครตามเลเวลนะครับก็จะแจกเพชรแจกเงินรางวัลแจกนู่นนี่นั่นนะครับตามที่เขากำหนดแล้วก็อันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้าวปั้นพลังงานนะครับที่เราจะสามารถรับได้ในเวลาเที่ยงและหกโมงเย็นของทุกวันเราก็กดรับเลยนะอันนี้สำคัญมากๆไปใช้ในการลงด่านนะครับอ่านอกนั้นก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับระบบเกมทั่วไปของ One Punch Man Justice นะครับผมก็อย่าลืมไปลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแนะนำเลยนะครับภาพสวยที่สุดจริงๆนะครับในปีนี้เลยนะวันพันแมนยกให้เกมนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ